สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระแสแชร์ข่าว สรุปกระแสที่เกิดขึ้นสั้นกระชับได้ใจความทางช่องสตางค์มีเดียนะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5:30 นนี้ครับ วันนี้ครับรายการโหนกระแสเนี่ยมีกระแสเกี่ยวกับเรื่องของคุณแอนครับ คุณแอนเป็นเจ้าของรถกระบะคันหนึ่งครับ เธอปล่อยให้เช่ารถคันนี้วันหนึ่งครับมีทหารมาเช่ารถของเธอ เช่าไปเช่ามาปรากฏว่ารถของเธอหายไป ไปเจออีกทีที่ชายแดนเมียนมาแล้วเธอจะต้องเอารถคืนมา แต่เธอไม่ได้เอาคืนมาฟรีๆนะครับ โดนเรียกค่าคืนประมาณ 400,000 บาท เอาแล้วสรุปแล้วคุณแอนจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อรถตัวเองคืนมาหรือว่ายังไงครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยผู้เสียหายในวันนี้นะครับ นั่นคือคุณแอนนะครับ ก็บอกว่าเธอเนี่ยมีธุรกิจในการปล่อยให้เช่ารถ มีทหารท่านหนึ่งนะครับมาเช่ารถของเธอประมาณวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา และทำสัญญาจะคืนในวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทหารเนี่ยได้บอกเธอว่าจะเช่ารถคันนี้ที่เป็นกระบะของเธอเนี่ยนะครับไปขนของจากบ้านภรรยา ซึ่งตอนนี้ทางทหารเนี่ยได้มีการเลิกกับภรรยาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคุณแอนกับรถเนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีโดยทหารนะครับได้มีการบอกว่าจะเช่ารถนะครับโดยขับรถจากกรุงเทพมหานครกลับไปที่กาญจนบุรีนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณแอนก็เลยมีการไปตรวจสอบนะครับข้อมูลของคนเช่าปรากฏว่าคนที่เช่าเนี่ยเป็นทหาร แล้วก็มีการทำงานเป็นข้าราชการแน่นอน คิดว่าไม่น่าจะใช่มิจฉาชีพแน่นอน จึงมั่นใจให้เช่าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการเช่ารถนะครับ คุณแอนแกก็ไปตรวจสอบ GPS นะครับซึ่งรถยนต์ของเธอกระบะคันนี้เนี่ยมีการติด GPS ไว้ประมาณ 3 ตัวด้วยกันนะครับ แรกๆเนี่ยรถอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีจริงๆนะครับ ประมาณวันที่ 9 และวันที่ 10 มกราคม หลังจากนั้นนะครับวันที่ 11 มกราคมประมาณ 4 ทุ่มนะครับ คนที่เช่ารถคือทหารเนี่ยก็โทรมาบอกคุณแอนนะครับ โดยติดต่อมาผ่านทางไลน์ว่าติดต่อ GPS ให้หน่อย ไม่รู้ว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหน เพราะปล่อยให้ลูกน้องยืมไปแล้วก็ยังไม่เอามาคืนคุณแอนก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะ ความจริงเนี่ย รถของเราเนี่ยมันมีการเขียนสัญญาอยู่แล้วว่าถ้าหากคนที่จะเช่าไปเนี่ยต้องเป็นคนขับเอง ไม่ได้ให้คนอื่นไปขับนะครับ ก็มีการคุยกันเรื่องของการตรวจหา GPS นะครับ อีกสักพักหนึ่งทหารโทรกลับมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจอลูกน้องแล้ว ลูกน้องเอารถมาคืนแล้ว คุณแอนก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะ มันน่าจะผิดสังเกตนะ ถ้าให้ลูกน้องยืมเนี่ยเดี๋ยวลูกน้องก็เอามาคืนทำไมต้องเป็นเดือดเป็นร้อนที่จะโทรมาให้เช็ค GPS ด้วยตนก็เลยอ่ะมันน่าสงสัยจึงไปเปิด GPS ดูพบว่ารถของเธอนะครับอยู่ที่เซ็นทรัลศาลายา นี่คือคืนวันที่ 11 มกราคม จากนั้นวันที่ 12 มกราคมนะครับเป็นวันที่จะต้องคืนรถตามสัญญานะครับ คุณแอนก็เลยโทรไปจี้ทางทหารให้เอารถมาคืน แล้วตนนะครับก็ได้มีการเช็ค GPS อีกครั้ง ปรากฏว่าตำแหน่งรถที่เช็คเนี่ยมันผิดปกติมากนะครับ ระหว่างที่คุณแอนโทรจี้ในวันที่ 12 มกราคมโทรหลายครั้ง แต่ทหารนี้ก็ไม่รับนะครับ ซึ่งคุณแอนก็ได้มีการตรวจเช็ค GPS นะครับในรถปรากฏว่า GPS ในรถ 3 ตัวเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยตำแหน่งผิดที่ผิดทางไม่เหมือนกันเลยครับ และมีตัวหนึ่งไปโผล่อยู่บ้านหลังหนึ่งด้วย คุณแอนแกจึงโทรไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงเย็นในวันที่ 12 มกราคมนะครับก็ทหารที่เช่ารถเนี่ยก็รับสายบอกว่าประชุมอยู่ จากนั้นก็วางสาย แล้วตอนกลางคืนติดต่อกลับไม่ได้เลย คุณแอนจึงตัดสินใจโทรติดต่อแม่ของทหารนายนี้ คุณแม่ของทหารรับสายแล้วบอกว่าลูกของเขาหลับลึก ตัวเองจึงเอะใจนะครับว่าถ้าทหารยุ่งจริงๆทำไมประชุมเสร็จถึงไม่โทรกลับมา แล้วอยู่ดีๆก็หลับลึกไปเลย ในวันที่ 13 มกราคม จึงตัดสินใจนะครับไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับ แต่ว่าตอนเช้าวันเดียวกันนะครับ ทหารได้ติดต่อมายังแฟนคุณแอน แฟนคุณแอนแกเป็นตำรวจนะครับ โดยทหารได้บอกว่าได้นำรถกระบะคันนี้นะครับไปให้สาวหล่อคนหนึ่งขับ แล้วก็ตอนนี้สาวหล่อคนนี้เอารถกระบะคันนี้ไป หลังจากนั้นนะครับก็เลยมีการขอเบอร์ของสาวหล่อ แล้วคุณแอนก็ติดต่อสาวหล่อไป แต่ตอนแรกไม่รับสายนะครับ หลังจากนั้นคุณแอนก็กระวนกระวายครับ รถของเขาเนาะก็ได้มีการเช็คย้อนหลังนะครับสำหรับข้อมูล GPS ปรากฏว่ารถไปที่สังขละบุรีมาด้วย ซึ่งเป็นข้อมูลของวันที่ 12 ตอนเย็นเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากนั้นตนก็เลยไปเช็คจากกล้องวงจรปิดตามด่านต่างๆที่อยู่แถวสังขละบุรี โดยเป็นการขอความร่วมมือจากตำรวจนะครับ ปรากฏว่าไปเจอรถผ่านด่านห้วยระอุอยู่ที่จังหวัดตากครับคุณผู้ชม ไกลมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเช้าต่อมาวันที่ 14 มกราคมนะครับ คุณแอนจึงตัดสินใจขับรถจากจังหวัดราชบุรีไปที่จังหวัดตาก ระหว่างที่ขับรถไปก็ดู GPS ไปด้วย จากนั้นปรากฏว่าจากสัญญาณ GPS เนี่ยที่เคยอยู่ที่เซ็นทรัลศาลายา มันเด้งขึ้นไปอยู่ที่อำเภอท่าสองยาง แต่ไปอยู่ฝั่งประเทศเมียนมาครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณแอนก็เลยโทรขอความช่วยเหลือให้สถานีตำรวจต่างๆนะครับติดต่อที่หน่วยงานที่จะช่วยเธอได้ สุดท้ายมาตกลงที่ตชด.นะครับ เพราะว่าสามารถคุยกับชาวบ้านทั้งชาวเมียนมาแล้วก็ชาวกะเหรี่ยงได้นะครับ ซึ่งโชคดีครับที่ทางตชด.เนี่ยได้มีการประสานงานให้ ซึ่งทางทหารกะเหรี่ยงนะครับฝั่งเมียนมาเนี่ยได้มีการแจ้งคุณแอนว่าตอนนี้ได้รถมาแล้ว ซึ่งรถนี้เนี่ยได้มาจากลูกบ้านคนหนึ่งครับ ซึ่งทางลูกบ้านนะครับได้บอกกับทหารกะเหรี่ยงให้บอกคุณแอนว่าถ้าจะอยากได้คืนเนี่ยจะต้องซื้อรถคืนนะครับ โดยเรียกราคามาประมาณ 100,000 บาท เพราะว่าตัวเองเนี่ยจ่ายตังค่าซื้อรถไปแล้ว ถ้าคุณแอนอยากได้ต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ คุณแอนก็เลยลองคุยกับแฟนว่าจะเอาอย่างไรดี จากนั้นข้ามมาวันที่ 15 มกราคมในช่วงบ่ายนะครับ ก็เลยตัดสินใจข้ามไปดูรถนะครับ ข้ามฝั่งจากประเทศไทยไปที่ประเทศเมียนมา แล้วก็มีการนัดที่จะดูรถกันนะครับ ระหว่างนั้นมีทหารเนี่ยขับรถมาหลายคัน หนึ่งในนั้นคือรถของเธอ คุณแอนดีใจมาก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งทหาร ทั้งกำนันฝั่งเมียนมาที่มาเจรจาเรื่องรถกับเธอนะครับ ปรากฏว่า คุยกันไปคุยกันมาครับคุณผู้ชมบอกว่าลูกบ้านเนี่ย ไม่ได้ซื้อรถ 100,000 บาทนะ แต่ซื้อรถมาประมาณ 430,000 บาทถ้าคุณแอนจะซื้อคืนจะต้องจ่ายเงินมาประมาณ 430,000 บาท โชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยแฟนคุณแอนที่เป็นตำรวจไปด้วยนะครับก็เลยขอความช่วยเหลือจากตำรวจฝั่งไทยรวมถึงทางตม.ฝั่งไทยนะครับเพราะว่าจะให้เจ้านายของแฟนคุณแอนเนี่ยที่เป็นตำรวจเหมือนกันช่วยต่อรองราคากับคนใหญ่ที่อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ต่อรองราคาจาก 430,000 บาทลดลงมาเหลือ 180,000 บาทครับคุณแอนกลัวจะไม่ได้รถคืนก็เลยยอมจ่ายเงินนะครับถึงจะได้รถตัวเองกลับมาซึ่งแฟนของคุณแอนเนี่ยก็ได้มีการโทรไปถามสาวหล่อเกี่ยวกับเรื่องของการนำรถเนี่ยไปขายที่ประเทศเมียนมาว่ามันเป็นมาอย่างไรซึ่งสาวหล่อก็บอกว่ารู้จักกับทหารคนนี้ที่มาเช่ารถแล้วก็มีการทำเป็นกระบวนการเพราะต้องการขายรถคันนี้และจะไปหลอกเงินคนที่ประเทศเมียนมาอีกรอบนะครับก็ถือว่ามันเป็นขบวนการที่น่ากลัวมากนะครับจากนั้นทางคุณไก่ ภาษิตนะครับก็ได้มีการสัมภาษณ์อีกหนึ่งฝั่งก็คือพ่อของทางทหารหรือเราจะเรียกว่าผู้ถูกกล่าวหาก็ได้นะครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยชื่อคุณอภิชาติได้โทรมาคุยกลางรายการนะครับคุณอภิชาติบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็จะทำเรื่องที่จะฟ้องสาวหล่อเพราะเหมือนว่าสาวหล่อคนนี้จัดฉากมาหลอกลูกชายตัวเองให้ไปซื้อรถแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในขบวนการนี้นะครับก็คือยอมรับแหละว่าการที่ลูกชายเนี่ยไปเช่ารถจากคุณแอนเป็นข่าวจริงพอเช่ามาก็มีสาวหล่อมาขอยืมรถลูกชายก็ให้ไปตั้งแต่ไปเช่ามาซึ่งคุณพ่อของทหารคนนี้นะครับก็พาลูกไปแจ้งความแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยไม่รับแจ้งความนะครับเพราะ 1. ไม่มีสัญญาเช่า 2. ไม่ใช่เจ้าของรถจึงไม่สามารถแจ้งความได้นะครับก็ได้แต่ลงบันทึกประจำวันทีนี้คุณไก่ ภาษิตก็เลยถามคุณพ่อว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไรคุณพ่อก็บอกว่าสาวหล่อเนี่ยโอนเงินมาให้ลูกชายและก็ให้ลูกชายเนี่ยไปเช่ารถมาให้สาวหล่อเนื่องจากสาวหล่อมีบัตรประชาชนแต่ไม่มีใบขับขี่แต่ลูกชายเนี่ยมีทั้งบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่ซึ่งเป็นเอกสารในการเช่ารถนะครับลูกชายก็เลยไปเช่ามาให้จากนั้นเมื่อไปเช่ามาเรียบร้อยแล้วสาวหล่อโอนเงินมาให้ลูกชายแล้วนะครับสาวหล่อก็เอารถคันนี้ไปแล้วก็ไปทำเป็นกระบวนการอย่างที่เป็นข่าวครับส่วนการที่สังคมมองว่าสาวหล่อเนี่ยจะจ้างลูกชายหรือไม่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไม่รู้รู้แต่ว่าลูกชายเนี่ยไปเช่ารถแทนและสาวหล่อโอนเงินมาให้เป็นค่าเช่ารถจากนั้นคุณพ่อก็เคยมีการถามสาวหล่อนะครับว่าเอารถไปทำอะไรที่ไหนสาวหล่อได้แต่บอกว่าให้คนอื่นไปขับที่สังขละบุรีซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทหารนะครับที่เป็นหน่วยงานของลูกชายที่เป็นทหารเนี่ยก็กำลังสอบสวนลูกชายอยู่ก็จะต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายมีการสืบสวนกันต่อไปนะครับแล้วก็อยากจะให้คุณแอนเนี่ยได้มีการแจ้งความคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่ลูกชายตัวเองต้องแจ้งความสาวหล่อและแจ้งความคนอื่นที่อยู่ในขบวนการนี้ซึ่งคุณแอนแกก็บอกนะครับว่าแจ้งความแน่นอนไม่ใช่แค่ลูกชายคนเดียวแต่ว่าหมายถึงทุกคนที่อยู่ในขบวนการนี้ครับในส่วนของทนายแก้วนะครับหรือว่าดร.มนชัยนะครับซึ่งเป็นทนายที่ได้รับเชิญมาออกรายการโหนกระแสในวันนี้ก็บอกว่า จะมองว่ามันเป็นการทำเป็นกระบวนการก็ได้นะครับและถือว่าเป็นการร่วมกันยักยอกทรัพย์ชัดเจนทั้งตัวทหารเองและตัวสาวหล่อถือว่ามีการแบ่งหน้าที่กระทำอย่างชัดเจนมากซึ่งทางศาลนะครับได้มีการระบุความผิดชัดเจนว่ามีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการสืบประวัติสาวหล่อปรากฏว่าประวัติย้อนหลังของสาวหล่อคนนี้นะครับมีประวัติฐานยักยอกทรัพย์มาตลอดดังนั้นแล้วถือว่าน่ากลัวมากๆนะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคดีนี้มีใครอยู่ขบวนการนี้บ้างก็ถือว่าเป็นภัยทางสังคมที่น่ากลัวมากๆนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่จะมีธุรกิจเช่ารถหรือว่าจะไปซื้อรถมือสองเนี่ยก็ต้องดูให้ดีว่ารถที่คุณจะซื้อนั้นได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้กระแสนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้และนี่คือประเด็นและกระแสที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสแชร์ข่าวหากคุณผู้ชมชอบติดตามการสรุปสั้นกระชับได้ใจความแบบนี้เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5:30 นที่ช่องสตางค์มีเดียกับรายการโหนกระแสแชร์ข่าวและเจอกันใหม่ในกระแสต่อไปขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ